เด้อ
กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับ
พระอาจารย์ค่ะ
อ้าวสาธุสาธุ
มื้อนี้ ก็มาโค้งสุดท้ายคือเก่าหั่นล่ะค่ะพระอาจารย์
โอ้มาโค้งสุดท้าย
จ้า
เออ
ใกล้แล้วเนาะ
มา
ก็ใกล้แล้วเด้
แม่นแม่นแม่นมาโค้งสุดท้ายใกล้แล้วคือว่านั่นล่ะเออ
ค่ะ
มัน
ก็ต้องเกาะติดสถานการณ์เด้พระอาจารย์
แม่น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 
มีฝันเพิ่มฝันเติมอันใดบ่คะพระอาจารย์คะ
ก็ มีแต่อัน กับความฝันน่ะบ่ทันได้ฝันตื่มก็มีแต่อันเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
ก็เริ่มแรกแต่พุ่นล่ะแต่อั่น พ่อเพิ่นอยากสูบยา85พุ่นล่ะเออเพิ่นมาเล่นนำนั่งคุยกันอยู่นี่ล่ะ
อืม ค่ะ
นั่งคุยกันกับเพิ่นอยู่นี่ล่ะ เพิ่นนั่งคุยไปคุยมา เพิ่นก็เลยว่าเพิ่น อันลูกหลานซั่นมียา85ให้พ่อสูบบ่เพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
พ่ออยากสูบยา85เลาว่าจั่งซี้แหม
จ้า
ก็เลยว่าฮ้วยพ่อคันยา85ในซองมันมี90นำเดะว่าซั่น บ่มีมีแต่85เส้นผมก็บ่สูบยาเขาเจ้ามาทานในนี่ซั่น
อืม
บาดก็มีกระดาษเจ้าเอาบ่พ่อเอาว่าซั่นเพิ่นว่าเอาเพิ่นก็เลยได้สูบยา85เส้น เพิ่นก็บ่เลยบ่ได้สูบยาซอง
85 เส้นแบบ อ๋อเป็นแบบพันเอาหั่นบ่คะ
แบบพันเอาแต่ว่ามียา85ขายคือกัน
เป็นซองก็มีแล้วก็เป็นแบบพันเอาก็มี
แม่น
โอ้วันนี้เพิ่นผู้พ่อเพิ่นเลยได้แบบเส้นแบบพันเอา
แม่นแบบพันเอาเพิ่นมันบ่มียาซองให้เพิ่นแล้ว เออเพิ่นก็คือเพิ่นมาบอกแนวทางหมู่เนาะ
จ้า
เพิ่นก็คิดว่าจั่งซั้นล่ะว่าเพิ่นมาบอกแนวทางหั้นล่ะ
ค่ะ
เออ ก็นั่นอยู่
เพิ่นมาตั้งแต่คืนใดนี่คะ
เออ ต่องวดเลยเพิ่นมาแต่ต่องวดพู้นเลย
โอ้มาแต่ต่องวด
เออเพิ่นมาแต่ต่องวดพู้นเพิ่นมาหา
โอ้โอ้บัดนี้คิดออกแล้ว FC เพิ่นถามว่าเลขที่วัดนี้เลขที่เท่าใดว่าซั่นค่ะ
262หมู่6
262หมู่6
เออก็ยังบ่ลง6คือเก่า 262หมู่6เออ
เออ 262หมู่6ว่าติคะ
แม่น
หมาคือเห่าแถวบ้านนี้
เออนั่นแหล้วเออสร้างมันเถาะ
อือ
เออ
262หมู่6 FC พอดีเพิ่นถามมาซินี่
แม่นนะ เออ
อืม
บ้านเลขที่262หมู่6
จ้ะ
เออ อ่าน ก็เลยมาเขียนเสียงเบิ่ง
ค่ะ
มาเขียนเสียงเบิ่งก็เลยมาฝันว่าปู่เฮาปู่ฤาษีนี่ล่ะ
ค่ะ
ปู่ฤาษีบุญมีเฮานี่ เพิ่นมาเคาะประตู
ค่ะ
ก็บ่ในฝันเนาะฝันก็คือฝันนั่นล่ะเพิ่นมาเคาะประตูเพิ่นว่าได้ลุกขึ้นมาก็เลยบอกกับเพิ่นว่าโอ้อยู่นี่100ปี1,000ปีแล้ว500ปีแล้วคือลุกได้เนาะพ่อ
ค่ะ ค่ะ
ก็เว้ากับเพิ่นอยู่
ค่ะ
ว่า ปลุกมาหยังล่ะพ่อยามดึกๆดื่นๆนั่นว่าพ่อสิพาไปเบิ่งของดีว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
ของดีอยู่ไสล่ะของดีอยู่โบสถ์เพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
ของดีอยู่โบสถ์เพิ่นก็เลย อันไปย่างไป
ค่ะ
พ่อสิพาไปท่านเพิ่นว่าไปเบิ่งของนี่ก็เลยไปนำกัน
โอ้
ไปนำกันกับเพิ่นไปเห็นพระพุทธรูปทองคำกับพระพุทธเหลี่ยมยุบๆอยู่
ค่ะ
กับพระพุทธรูปเงิน
จ้ะ
อยู่ขาอยู่ฝั่งโบสถ์ทั้งนั้น
ค่ะ
ก็ไปนั่งลูบนั่งคลำอยู่หั่นล่ะ
จ้ะ
โดนเติบเพิ่นก็เลยไปกลับเพิ่นก็เลยกลับมา บาดนี้คืนที่สองก็เลยมาฝันว่าแต่งขันห้าไปม่วนเพิ่นเด้อบัด
แต่งขันห้า
ก็ ตอนเสี่ยงเลขกันไปเบิ่งเด้
ค่ะ
ตอนเสี่ยงอัน 85 กับ 90 นั่นน่ะ
โอ้ พระอาจารย์เสี่ยง 85 กับ 90
แม่นเพิ่นมาชวนไปเบิ่ง
ค่ะ ค่ะ
บาดนี้คืนที่สองกันได้แต่งขันห้าไปม่วนเพิ่นมาอยู่นำ
ค่ะ
ไปม่วนมาพี้มาหาปู่ฤาษีท่านคำความคิดเนาะฝันเนาะ
ค่ะ
ก็เลยแต่งขันห้าไปก็เลยไปเว้าไปหยังเพิ่น
ค่ะ
พ่อเอ้ยอย่าหนักเด้อ อย่าหนัก อันก็ให้เบา คันสิไปอยู่นำก็ให้เบา
ค่ะ
แต่ว่างามงามคืนที่สองก็ยังงามคือเก่าอยู่
ค่ะ
บาดก็เลยอุ้มเพิ่นมาอุ้มสองข้างเลย อุ้มสองข้างเลย เฮ็ดนู่นๆๆขึ้นแล้วเบาเบิ่งโลดนะ ก็อุ้มมาไว้กุฏิ
ค่ะ
สององค์ เพิ่นว่าเพราะว่าถืกแดดว่าซั่น
จ้ะ
เพราะว่าถืกแดดถืกฝนก็เลยอุ้มมาไว้ เอาแต่ซุมบ่ถืกแดดไว้หั่น
ค่ะ
นะ มันก็หลายหลายอีหลีนั่นล่ะ พระพุทธรูปทองคำกับพระพุทธรูปเงินก็หลาย อุ้มมาไว้
ค่ะ
บาดอีกหลายมื้อต่อมาก็บ่ทันได้ฝันหยังเด้บัดนี้
จ้ะ
มาฝันคืนใด คืนก่อน คือคืนหนึ่งลงไปหั่นนะ
ค่ะ ฝันว่าจังไดบัดนี้คะพระอาจารย์
อันฝันว่าเขาเจ้าตั้งต้นแห่มาหาซั่น ตั้งแห่มาหา อยู่ศาลากลางบ้านในบ้าน
ค่ะ
ในบ้านหมู่ 6 พุ้นน่ะ
ค่ะ
ศาลากลางบ้าน เขาเจ้าแห่มาเรื่อย เขาเจ้าก็แห่มาเรื่อย เสียงกลองเสียงเพลง อู้ ดังบึ้มบั้มบึ้มบั้มมา
ทั้งผู้หญิงผู้ชายติ
จ้า ผู้หญิงผู้ชายหลายแฮงอยู่ดิ เขาเจ้ามาน่ะ
ค่ะ
หลายหลายคือหยังนี่
ค่ะ
เขาเจ้าพากันแห่มาบัด มาฮอดพี้เพิ่นกายวัดลงไปพุ้น เอ้า อุ้ย เขาเจ้าสิไปไส เขาเจ้าคือกายวัดเนาะบาด กายทางแว่วัดว่าซั่น
จ้ะ
ว่าสิมานี่บ่แม่นตัวนี่ว่าซั่น
ค่ะ
บาดก็เลยว่า มันก็เลยมีคน เขาเลยไปพ้อซุมเที่ยวทางเลยว่าทางไปวัดอันดงนาเพลินไปไสว่าซั่น
ค่ะ
ได้ถาม ก็เลยถามว่าอันนี้ทางกลับขึ้นไปก็ไปพวกเจ้ากายมาไกลเติบบ่ตัวนี้ว่าซั่น สิฮอดป้ายพี้แล้วว่าซั่น ห้วย ก็ว่าแล้ว บอกเลี้ยวหั่นก็บ่เลี้ยว ว่าจะมาโสกันนี่นี่ล่ะ
ค่ะ
แล้วก็ความฝันเนาะ ก็เลยกลับมา
จ้ะ
ก็เลยกลับมา มาเขาวัดเขาเจ้าก็มาแห่อ้อมโบสถ์เด้อ แห่ เห็นแต่แห่ป้ายบักใหญ่ สองคน หา สองคน
ค่ะ
สองคนถือแห่บักใหญ่ แห่อ้อมโบสถ์ โอ้ เขาเจ้าก็ม่วนคือเขาเจ้าคือว่าน่ะเนาะ
ค่ะ
เขาเจ้าก็ม่วน เขาเจ้าคือว่าน่ะ ม่วนแล้วก็แห่ไปพร้อม
ค่ะ
แห่อ้อมโบสถ์สามรอบ เขาเจ้าก็มาฟ้อนเต็มเบิดอยู่นำหมู่นี่ ทั้งกลองยาวทั้งหยัง แม่น แห่ป้ายมาให้
โอ้ ค่ะ
แห่ป้ายมาให้แห่มาคักมาแหน่
ค่ะ
บาดนี้เจ้าฟ้อนไปฟ้อนมาเขาเจ้าว่า ไปไปไปมันสิค่ำแล้วเอิ้นมันสิแจ้งแล้วเอาไปถวายอาจารย์แล้วเมื่อว่าซั่นเขาเจ้าว่า
อืม ค่ะ
เอาไปถวายอาจารย์แล้วก็เมื่อตัวเฮาว่าซั่นบาดนี้เจ้าก็เลยเอาถวาย
ค่ะ
อันเขาเจ้าก็เลยเอาถวายเลยให้พรให้หยังเขาเจ้าเบื้องหน้าก็บ่แม่นคนทางเฮาดอก ทางอื่นพุ่นน่ะทางอยู่ในป่าในดงใน
อืม เต้
บ้านหลังเดียวพุ่นล่ะซ่อมเบิ่ง
โอ้
ทั้งฟ้าทั้งหยังแหน่พุ่นน่ะบัดเขาเจ้าเมื่อเขาเจ้าบ่ใครเบิ่งหน้าเฮาแหม
เออจ้ะ บ่เพิ่นบ่เบิ่งหน้าเราเลยว่าติคะ
อืม เออเขาเจ้าบ่ใครเบิ่งหน้าเฮาเขาเจ้าจะหันหน้าหนี
อืม
อันคันบ่แม่นบ่เบิ่งหน้าเฮานี่บ่แม่นคนทางเฮานี่เนาะ
เออก็คนทางอื่นล่ะวะ
อืมคนทางเฮาคนทางเฮาก็ต้องเบิ่งหน้าเฮา
จ้ะ
เขาเจ้าก็เลยเอาถวายไปไปมันสิแกล้งแล้ว หั่นโอ้มันนั่นมันสิแกล้งแล้วเฮาฟ้าวเมื่อซั่น มันสิค่ำแล้วบ่เพิ่นว่าเฮ้
เออ
ยามมื้อคืนเขานี่มันเป็นยามมื้อเว็นเฮาแม่นบ่
ค่ะ
ว่ายามมื้อเว็นยามมื้อคืนเฮามันเป็นยามมื้อเว็นเขา
มันสลับกัน
เออมันสิค่ำแล้วไปฟ้าวเมื่อไปถวายปู่เพิ่นซะบาดว่าซั่น ส่วนที่เมียเบิดทุกคนนี่ส่วนสิฮอดบ้านฮอดช่องว่าซั่น
ค่ะ
เขาก็เลยเอามาเอาป้ายมาถวาย เอาป้ายมาถวายมันเอาก็ได้ถามเดี๋ยวถามเดี๋ยวว่าซั่นน่ะ
เอาแตะป้ายถวายติ
อัน10นี่หมายความว่าจังไดนี่10นี่บ่รู้จักเด้นี่ว่าซั่นน่ะ อันเอาป้ายนี่บ่มาถวาย10นี่หมายความว่าจังได10นี่เป็นเลขป้ายว่าซั่นเขาว่า10 นี่เป็นเลขป้ายว่าซั่นเอา
อืม
ห่วย <laughs> 10เป็นเลขป้าย เออ
อืม
10เป็นเลขป้ายว่าซั่นเขาว่าน่ะเออ
ค่ะค่ะ สิเป็นเลขป้ายว่าติคะ
แม่นแต่ว่าเขาเจ้าก็ฝันในบ้านเขาเจ้าก็ฝันดีอยู่เดะเขาเจ้าก็ฝันว่า อยู่เรือนอยู่หยังนี่ ขังปลาขังหยังไว้หลายหลายเขาเจ้า
โอ้ภายในบ้านบ่คะ
ทั้งในบ้านแม่เฒ่าก็ฝันน่ะเด้แม่เฒ่าก็
แม่ใหญ่เฒ่าเลาฝันได้ตัวใดล่ะคะแม่ใหญ่เฒ่า
อัน แม่เฒ่าเลาก็ อันแม่เฒ่าคู่โยมแม่นั่นนะ
โอ้ผู้อันคุณยายอายุ95ปีหั่นบ่
เออ เพิ่นฝันล่ะดิเพิ่นฝันแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นได้ตัวใดล่ะ
เฮ้อเพิ่นก็ได้ตัวนี้แล้วนี่
ได้
เพิ่นว่าซื้อรถเด้อว่าซั่น6 675เลาว่าจั่งซี้แหม
โอ้ติเลาได้ 675บ่คะ
เออ เออเลาว่าซื้อรถเด้อเลข 675ซั่นมื้อเช้านี่เอา
อืม อ๋อ
รับเลามานำซุเช้าอะนะ
เออค่ะ
อือเลาว่าเลาฝันดี
พระอาจารย์วางลงก็ได้มันบ่เห็น
เอาลงนี่บ่
อ่าจ้าเห็นไหมลูก อ่า
อืม
โอ้เราก็ฝันเห็น675บ่ติคะ
แม่นเลาก็ฝันเห็น675นั่นล่ะเลข
เราเห็นเป็นตัวเลขเลยบ่ค่ะ
แม่นเลาว่าจั่งซั้นล่ะมื้อเช้านี่
คุณยาย เออค่ะ
ก็พากันนั่งฟังเลาเว้าอยู่นะผู้กับผู้เฒ่าเนาะ
เออแต่ว่าเราคุณยายเรา
อืม
กินเจเนาะค่ะเนาะ
แม่นเลากินเจ
อ๋อคุณยายเรากินเจ โอ้คุณยายเราฝันเห็น675เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อืม
เข้ากันกับเลขแมวเรา
ค่ะ
อืมเข้ากันกับเลขแมวเราพอดี
จ้ะ
อืม
อืม675ว่าติ
อืมแม่นอืม
คุณยายเราเป็นคนถือศีลกินเจเนาะค่ะเนาะหลายปีแล้ว
แม่นเห็นบ่ล่ะนี่
เห็นค่ะพระอาจารย์
อืม
อืม
แล้วก็ เบิ่งเอาเป็นนี่ล่ะคิดเบิ่งเอาคนก็เขาเจ้าก็โทรมาถามหลายหลาย
แนวทาง จ้ะ
อืม ก็เฮาก็ขอบบุญขอบคุณหมู่เพิ่นโอนเงินมาแล้วซื้อโลซิ่งเนาะ
จ้า จ้าโอ้ผู้เพิ่นโอนมาแล้วบ่คะทางใดเนาะ
สวีเดนพุ่นน่ะ
โอ้ผู้ที่เพิ่นโทรมาบ่คะ
บ่แม่น อยู่ทางสวีเดน
อืม
เพิ่นโอนมาให้ซื้อโลซิ่งว่าซั่นเพิ่นว่าเออ
ค่ะ อันใดนี่คือวงจังซี่ค่ะนี่ซุมนั้นคือบ่วง
อันเพิ่นว่ามักตัวใดว่าซั่น
ค่ะ
ก็เลยว่า ก็มักตัว85นี่ล่ะกับ675
ค่ะ
ว่าซั่นดอกเขาเจ้าว่า
อืม
แม่ครูมักตัวใดก็เลยวงกลมให้เพิ่นมื้อเช้านี่
จ้า
เออ
โอ
แต่ว่า 10นั่นเขาเจ้าจั่งเขียนมาจั่งซี้
้ จ้าเพิ่นเขียนแล้วเพิ่นก็วงกลมให้แม่นบ่คะพระอาจารย์
แม่นเพิ่นเขียนแล้วเพิ่นก็วงกลมให้
โอ้เรียบร้อยเลยเขียนมาพร้อมวงกลมมาพร้อม
<laughs>
อืมจ้ะ
แต่ว่าเลขกันพอพระแดงมาเอาก็ได้1 ได้185 158ได้มื้อนี้
โอ้คือตัวเดียวกันเนาะ
เออนั่นมาแต่คลองเดียวกัน <laughs>
โอ้185158ว่าติค่ะ
เออมื้อนี้ก็ได้
ตัวเดียวกันเบิดเลย
ตัวเดียวกันเบิดเออ
จ้ะ
ผู้เขาเจ้าซื้อลอตเตอรี่ไว้ทางปทุมเขาเจ้าก็ฝันดีดีเพิ่นว่า
จ้ะ
เออดีใจอยู่3มื้อแล้วซื้อลอตเตอรี่ว่าซั่นฮ้วย คันถูกรางวัลที่หนึ่งสิไปหาอาจารย์อยู่เด้อ
อืม ก็สิคนเต็มวัดคือจังว่าล่ะเนาะค่ะพระอาจารย์
เออก็สิคนฟ้อนมาเต็มวัดคือจั่งว่านั่นล่ะบัดนี้
อืม
นี่ แม่ออกผู้หนึ่งเขาเจ้าก็ฝันว่าคนเต็มวัดคือกันเดะ
ก็นั่นแหล้ว
แถวนี่อยู่ในบ้านเพิ่นเว้าอยู่มื้อเช้านี่คนเต็มวัดเบิดเลยแถวนี่
อืม
คนมาหลายหลายจักคนอัตตานาราชมาแต่ไสมาเต็มวัดนาเพลินว่าซั่น
จ้ะ
โอ้ยสาธุเป็นจั่งบุญในแม่ว่าซั่นดอก
อืม
<laughs>
ก็สิมีนั่นแหล้วเนาะก็สิเป็นลางดีซั่นตั่วเนาะแต่ฝันว่าจั่งซั้นเป็นเหตุการณ์น่าสิเป็นเหตุการณ์ดีๆเข้ามานั่นล่ะค่ะ
อืม แม่นๆ เออแม่นๆๆๆเออ
จ้ะ จ้ะอ๋อปู่ผาแดงเพิ่นก็ได้ตัวเดียวกันเนาะ185
185
คุณยายเฒ่าเราก็ได้ฝันเห็น675เนาะค่ะเนาะ
เออ 675ยายเฒ่าฝันได้เลขแมว
จ้ะ อ๋อ จ้ะ
ฝันได้ตัวเดียวกับเลขแมว
จ้ะ
แต่ก็ มันก็บ่หลายตัวมันก็ส่ำนี้ก็บ่ส่ำว่าเราคิดมักตัวใดดอกมันก็พอดีพอดีน่ะเนาะ
แม่นค่ะแม่นๆค่ะ
มันก็พอดีพอดีนั่นล่ะส่ำนี้บ่ได้ว่าคิดมักตัวใดไปบ่ได้ดอก
จ้ะ
เออ หาจับหาหยังลอตเตอรี่ไว้
จ้ะพระอาจารย์
<laughs> คันลอตเตอรี่มานี่ว่าสิจับไว้อยู่เดะ10
<laughs> สิมีให้จับบ่ล่ะบัดนี้
<laughs> มี
มันนั่นน่ะเด้สิ เอา มื้อนี้นี่ก็สิรบกวนพระอาจารย์ส่ำนี้ล่ะเนาะค่ะเนาะ
ครับสาธุสาธ
มื้อนี้ค่ะ เอากราบนมัสการเด้อค่ะเด้อค่ะพระอาจารย์สาธุ
ุ เออๆๆสาธุสาธุ